สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาท่านนะคะ มาชมศูนย์ฝึกของกศนตำบลปลายนานะคะ ที่กศนตำบลปลายนาเนี่ยได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนนะคะ ให้คนในชุมชนของตำบลปลายนาเนี่ยมีอาชีพค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะคะ สวัสดีค่ะป้า
จ้ะสวัสดีค่ะ
เอ่อเดี๋ยวให้คุณป้าช่วยแนะนำนะคะว่าชื่ออะไร
เออป้าชื่อป้าเฉลียวเสือวงค่ะ
ค่ะ แล้ว เอ่อเดี๋ยวจะให้ป้าบอกนะคะว่าหลังจากที่ได้เรียนรู้จากกศนเรื่องการนวดคลายเส้นเนี่ย เอามาใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างอะคะ
ก็เอามาใช้ประโยชน์แบบคล้ายๆแบบใครปวดใครเมื่อยมาเราก็นวดให้ไปเขาก็หาย เรียกว่านวดคลายเส้น
ค่ะ แล้วก็ เอ่อหลังจากการว่างนี่ เรามีรายได้เสริมยังไงบ้างคะ
ก็ก็ดีค่ะวันวันก็แบบสองคนสองคนนี่เราก็อยู่ได้เพราะจะมีแขกมานวดประจำแล้วที่บ้าน
อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะให้คุณป้าเนี่ย เอ่อช่วยบอกว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมจากกศนนะคะ หลังจากที่ทางกศนเนี่ยเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนนะคะ
ก็อยากจะให้ฝึกเด็กรุ่นหลังต่อ
ค่ะ
แบบว่าจะได้มีอาชีพเป็นอาชีพเสริมของเด็กๆอืม
อ๋อค่ะ
ก็เลยว่าอืมก็อยากให้กศนมาสนับสนุนไปเรื่อยๆเงี้ยแต่แต่ละ ที่ละที่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดู วิธีการนวด คลายเส้นกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนวดแผนไทยมาแล้ว จะเห็นว่าสามารถเรียนรู้และนำไปเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ซึ่งกศน.ตำบลปลายนาได้มีการจัดกิจกรรม ส่งเสริมสนับสนุนให้กับประชาชนในตำบล ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการนวดแผนไทย ดังภาพต่อไปนี้ค่ะ